สวัสดีผมมาแล้วจ้า Derby Star พร้อมที่จะให้เราโยกม้าไปยัง Polygon แล้วนะ ใครที่มีม้า Derby Star ที่อยู่ในช่วงของการล่มสลายของ Luna <laughs> ก็สามารถจะย้ายมาได้แล้วนะครับผมมามาดูวิธีการเข้ามาที่ Derby Star เว็บไซต์อันนี้นะฮะ แล้วก็ go to migration แล้วก็เชื่อมต่อตัวของ wallet ที่เป็นอันนี้นะ ผมกดไปแล้วแหละนะครับ มันจะให้เราเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ ที่เป็น MetaMask นะ คุณก็เชื่อมต่อแล้วก็ connect กับตัวของ Connect Terra Station อันนี้นะครับ อ่า เลือกอันนี้แล้วแหละอ่า เสร็จแล้วก็จะเจอม้าสองตัวนะครับผม ปิด Connect MetaMask นะครับ ก็ อ่า เชื่อมต่อแล้วนี่พอดีมันเชื่อมต่อก่อนนะนี่นะ ถ้าของคุณขึ้นมาก็น่าจะเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงพอดีทำผิดผิดอยู่ตั้งนานจนไปหาข้อมูลมานั้นมาได้ เขาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น Luna Classic นะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีค่าแก๊สเพราะ Luna ถ้าเป็นค่าแก๊ส Luna แบบตัวใหม่นะครับ Luna Luna แบบตัวใหม่แล้วนะก็จะใช้ค่าแก๊สถึง สิบสี่ Luna ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ มันแพงมากเลยนะ ตอนนี้ Luna หนึ่งจุดเจ็ด ดอลใช้ สิบสอง Luna นี่คือบานเลยนะดังนั้นเขาจะโอน Luna Classic มาให้เข้ากระเป๋านี้นะ ทุกคนจะมีอยู่ประมาณ สิบสอง กว่าๆนะครับ ผมลองเช็คดูแล้วกันนะครับผมเขาให้เป็นค่าแก๊สมาแล้ว เปลี่ยนตรงนี้นะ วิธีการเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะฮะ จากตรงนี้นะครับ เบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ คุณเปลี่ยนเป็นตัวคลาสสิกนะครับผม อ่า พอเปลี่ยนเป็นคลาสสิกปุ๊บก็ทำตามขั้นตอนคลิปหลังจากนี้ได้เลยฮะอ๋อเปลี่ยน chain เป็น Luna Classic อ่านะครับ เปลี่ยน chain นี้เป็น Luna Classic เนาะ แล้วก็ทำการโยกย้ายครับ ไปนี่กระเป๋าเดียวมั้ยเลขน่าจะกระเป๋าเดียวมั้ยอ่าคลาสสิกแล้ว สิบสอง Luna ด้วย ถูกแล้วได้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ ยืนยันเสร็จเรียบร้อย รอเนาะ ทีนี้ก็มาดูกระเป๋าในตัวของ OpenSea เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็มาอยู่ในนี้ Hidden หาสองนี้นะสองที่นี้แล้วกันนะครับอ่ะมาจะมาหน้านี้นะครับ รูปแบบลายเหลี่ยม ก็รอนะ รอที่จะโอนไปนะครับ ก็เช็คได้จากตัว OpenSea ซึ่งก็ต้องกด refresh กันบ่อยๆหน่อยถ้ายังไม่มาก็รอนะ รอนะครับ รอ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  Tofu ก็ดูได้นะสำหรับ ตัวนี้นะครับ แล้วแต่แล้วกันชอบดูทางไหน นี่มาได้ไหม อ่ะเร็วกว่าเร็วกว่านี้อีกนะ <laughs> มามาแล้วมั้งอ่านี่ฮะมาแล้วครับอยู่ในนี้นะครับอยู่ใน Hidden นะครับ ทีนี้คุณก็เอามาโชว์ในหน้าหลักก็ได้นะครับผม ก็ตรงนี้แล้วก็ unhide ตรงนี้นะฮะ confirm นี่เหมือนกัน unhide อ่าเสร็จแล้วก็มาอยู่ในหน้าหลักเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยประมาณนี้ Derby Star จ้าเรียบร้อยครับผมโอเคแค่นี้แหละนะครับสวัสดีครับผมฝากติดตามด้วยนะใครเล่น Derby Star ติดตามTonnamGG ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย